ASEAN Week 2025 เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 58 ปี การก่อตั้งอาเซียน และครบรอบ 10 ปี การก่อตั้งศูนย์ SEA อาเซียน
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราจัดเฉลิมฉลองวันอาเซียนนะคะสำหรับภาพรวมในปีนี้เนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องคือเรื่องของเยาวชน เรามีการจัด Youth Speech Contest เป็นการแข่งขันการพูดต่อหน้าสาธารณชนนะคะ มีผู้สมัครเข้ามากว่า1,000 คน
I'm feeling excited, at the same time empowered. For me especially, I put three truths inside my speech, and one of them is about youth voices. ASEAN youth are not silent. We always have something to say.
อันที่ 2 เป็นเรื่องของฝั่งธุรกิจ เรามีการคุยกันเรื่องของอนาคตของอาเซียนนะคะว่าจะทำยังไงให้เรามีความเข้มแข็งที่จะฝ่าฟันความยากลำบากในช่วงนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า
Some of the things that I think ASEAN could do collectively would be to come together around building green infrastructure. Where can we think about cross-border water, energy trade that can boost growth across countries, boost jobs for the future?
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นศิลปวัฒนธรรม เป็นวงดนตรีที่เรารวมนักดนตรี 10 ชาติมาอยู่ในวงเดียวกัน ก็เป็นการที่โชว์เรื่องของงานซีอาเซียนเนี่ยครบทั้ง 3 ด้านค่ะ
กิจกรรมที่เน้นย้ำการร่วมขับเคลื่อนภูมิภาคอาเซียน ไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา วัฒนธรรม ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียน ให้เติบโตอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน